สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับพรุ่งนี้สิ้นเดือนแล้วนะครับ เกี่ยวไหมไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันครับ เยอรมันเจาะมาสองรอบติดนะครับ เมื่อคืนเยอรมันเด้งบนล่างนะครับ ตอนนี้หุ้นที่เดินดีกลับกลายเป็นเยอรมันแทนครับ เยอรมันที่แล้วแตกสามตัว แล้วก็เด้งบนล่างกี่รอบผมจำไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยให้ลุ้นกันต่อเลยกันครับ ใครชอบแนวทางนี้ถ้าไม่อยากพลาดครับ กดติดตามกด subscribe ไว้นะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านไปครับ กรุณาดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ ช่องทางการสนับสนุนง่ายๆครับ เนาะดูโฆษณาครับ เยอรมันวันนี้เป็นเช่นไรครับ อ่าคุณเป็นผู้พร่ำทำเพลงครับ เยอรมันติดไปก่อนเลยครับ ผมไม่พิมพ์ครับ ห้าห้าเก้าเก้า ครับ ห้าห้าเก้าเก้า ติดไปนะครับผม เยอรมันวันนี้เด่นศูนย์ครับ สี่ศูนย์บวกแปดสี่จับที่บวกนะ ถ้าลงลบ ตัวใครตัวมันครับ หรือเบาๆนะครับ แปดศูนย์ สองสี่ ครับ เก้าศูนย์ สามสี่ ครับ เนาะ ใครไม่ชอบจับคู่ก็ลูดศูนย์นะครับ วิ่งลูดศูนย์น่าจะยังอยู่ครับ ร้อยมาสี่ครับ อย่าลืมนะครับ ไอ้คู่ที่ให้ติดไปอะไร ห้าห้าเก้าเก้า ติดไปนะครับ เนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันแล้วเรามาลุ้นกันครับ ยังมีไอ้ตัวเดียวที่มีปัญหาอย่างเดียวคือดาวโจนส์ครับ ดาวโจนส์แต้มเดียวมาสองวันแล้ว <laughs> คนนี้คืนนี้แก้มือไหมไม่รู้นะ เดี๋ยวจะลองดูครับ <laughs> คืนนี้จะพยายามแก้มือแล้วกันครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ รวยๆทุกท่านครับ